สวัสดีค่ะวันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะวันนี้
เนี่ยหนูดูหลายหนแล้วนะ ขนมถังทองถนอมมิตรเนี่ย
ลูกศิษย์มาเรียนกันเนาะมาดูผลงานของลูกศิษย์นะคะเนี่ยค่ะเริ่มขึ้นขอบได้สวยบ้างแล้วนะคะ เมื่อเช้ามาไม่ค่อยได้เนาะนี่เริ่มจะเป็นแล้วนะคะนี่เริ่มจะเป็นแล้วนะคะนี่ลูกศิษย์มาเรียนกันนะ หลังติดฝาขาติดพื้นนะคะแป้งฟูสวยนะคะ พลิกออกจากตัวโอเคนะคนให้รอบๆก่อนนะคะ โอเคดูสิคะ โอเคคุมไฟได้สวยนะคะนี่คุมไฟได้ดีนะคะขึ้นขอบได้สวยนะคะ ลูกศิษย์มาเรียนกันนะมาจากไหนนะลูกวันนี้
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครเนาะ มาเรียนขนมถังทองนะอันนี้แป้งหม้อที่3เองเนาะเริ่มขึ้นขอบได้แล้วนะคะเมื่อเช้าไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ <laughs> เมื่อเช้าไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยไหนดูสิคะ จ่อไปข้างหน้าหมุนเข้าหาตัวหมุนมือ
พออัดคลิปดูเลย
อัดคลิปมาล่วงเลย <laughs> เมื่อกี้ยังสวยอยู่ใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่อัดคลิปมาล่วงเลย
อัดคลิปมาล่วง ครูบอกไม่ รักษาหน้าครูเลย
จอ แบบนั้นลูกนะมันไม่เต็มเราก็ใช้ด้านพระพีดันขึ้นไปนะ บางทีหม้อนี้ครูได้ถึง35ชิ้นนะ เพราะว่าเราไม่เติมเนาะถ้าเราเก่งแล้วเราไม่ต้องเติมนะคะ หมุน แบบนั้นนะคะใส่นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะคะโอเคนะเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นเองนะคะ เป็นไงขนมครูอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อร่อยเนาะแป้งนุ่มฟูหอมนะ
หอม ครับหอมอร่อยครับ
หอมอร่อยเนาะ แล้วกำไรดีด้วยนะอันนี้แป้งแค่เท่าไหร่นะลูก3หม้อยังไม่หมดเลย เนาะอันนี้แป้งแค่3หม้อนะคะแผนกชิมอยู่นี่
อร่อยมากค่ะ
<laughs> อร่อยมากเลยเนาะ มาเรียนที่นี่ได้เลยนะคะขนมถังทองถนอมมิตรครูเปิดบ้านสอนให้นะคะที่ซอยวัชรพลบางเขนนะคะตอนนี้ก็มีโปรอยู่ 3,900 มาเรียนได้2สูตรผู้ติดตามเสียเพิ่ม500บาทนะคะ เสียเพิ่ม500บาทนะคะสนใจก็ทักเข้ามานะคะขนมถังทองถนอมมิตรนะคะนี่ค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ขอบเริ่มดีขึ้นนะลูกเนาะขอบนี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวแป้งฟูนะคะแป้งฟูนะคะเย็นมาเขาก็จะนุ่มทั้งชิ้นใหม่ๆเขาจะกรอบนอกนุ่มในนะคะครูสอนเทคนิคให้ทุกอย่างนะคะ สนใจทักเข้ามานะคะขนมถังทองถนอมมิตรวันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ